สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับพี่ติ๋มอีกหนึ่งครั้งนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับพี่ติ๋มได้เอารถนิสสันมาร์ชนะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic มาวันนี้นะครับพี่ติ๋มได้เอารถNISSAN-SYLPHY นะครับเข้ามาใส่หน้าจอ Android มิชิก้านะครับแรมสี่รองหกสิบสี่นะครับแล้วก็เข้ามาติดฟิล์มเหมือนเดิมนะครับบานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาแล้วก็เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆเลยนะครับรับประกันสิบปีเต็มนะครับบานหลังก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับNISSAN-SYLPHY คันนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ บานข้างนี้ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับนี่ครับคือบานในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ เอส ซี อาร์ สองสิบ นะครับ เอส ซี อาร์ สามสิบห้า นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โทษทีนะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับดูนะครับ คันที่สองของพี่ติ๋มนะครับต้องขอบพระคุณอย่างมากๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับร้านถาวรออโต้ชอปและก็ฟิล์มV-GARDนะครับ นะฮะหลังจากใส่หน้าจอ Android นะครับสิบนิ้วนะครับ อย่างสวยนะครับแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันดีๆนะครับนี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic บานหน้าห้าสิบรอบคันหกสิบนะฮะเมื่อเราติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดตองแปดเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูนะครับแล้วก็เอามาจอดตากแดดเพื่อทำการเก็บฟิล์มแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าวิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับดูนะครับต้องไม่มีแสงสะท้อนเกิน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และจะต้องปกป้องค่าความร้อนรวมได้ แปดถึงสิบ ปีนะครับนี่นะฮะแล้วรับประกันสิบปีเต็มนะครับสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ฝากกดติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะครับในช่อง YouTube ของร้านถาวรออโต้ชอปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ ฝากกดกระดิ่งนะครับฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งในช่อง TikTok นะครับ